เชดเอาว่ะแล้วในวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำงานอะไรต่อ ผมจะพาท่านผู้ชมทำงานอะไรอีกเนี่ยฮะ มันก็ อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าให้เอาหลังคานะครับ เอาบันไดออกไปไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาบันไดออกไปไหนวะออกไปวางข้างบนนู่นแล้วยังไงต่อ บันไดสำเร็จรูป ปึ๊บอ่ะ แล้วยังไงต่อเนี่ย โอเค ยังไงต่อวะเนี่ยท่านผู้ชม บันได2อันนะ ดูนะบันไดนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวอาคารสถานีเนาะ อาคารสถานีอาคารนะครับ อันนี้วางลงไป ถอยกลับ2ทั้งหมด2ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะได้ทำอะไรนะเพราะว่าผมถ่ายต่อกันเลย <laughs> โอเคยืดลง เงี้ยว ไปบันไดอีกรอบ โอ้โหโอ้โหวางอะไรอีกเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรโอ้โหแล้วแบบ โอ้โหฝั่งแล้วโอ้โหหกอีก โอ้โหมันคืออะไรวะเอ๊ะอาจจะตัดนิดนึงนะท่านผู้ชมนิดนึงนิดนึงอาจจะตัดนะครับ งานเพราะว่างานมันจะน่าจะจบแล้วแหละ มันคือคานเหรอ มันคือเสาคานอีกเลยออกมา โอเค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  แม่งช้าชิบหายเลยไอ้ตัวเนี้ย เคนตัวนี้ช้ามากเลย มันคือคานคอนกรีตที่ยื่นออกมาอีกนะครับ โอ้ถ้าโดนในนี้ฟาดหัวนะผมบอกเลยโอ้โหหลับอะ หลับเลยท่านผู้ชมหลับเลยอะ โดนฟาดหัวคือหลับเลยอะลาก่อนจ้า ไม่ต้องง่วงก็หลับได้จ้า โอเคตัด โอเคครับผมงานมันก็จะเสร็จแล้วแหละนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะข้ามสักเท่าไหร่ งานมันจะเสร็จแล้วนะครับผม เอางี้ผมตัดอันนี้คือ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำงานใหม่เลยแล้วกัน โอเคครับ ตัดเพราะว่าผมไม่ชอบงานเทปูนครับท่านผู้ชมผมไม่ชอบงานยกงานเทปูนผมแบบว่า ผมไม่ชอบอ่ะท่านผู้ชมนะอันนี้เคสเนี่ยแก้แล้วนี่ครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องโถงนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นห้องโถงเลย ก็จะเป็นอาคาร ซื้อตั๋วนะครับผมชั้นบนก็จะเป็นที่ขายอาหารหรือเปล่า เป็นที่นั่งลงนั่งเล่นนั่งคอยรถไฟนะครับผมรอรถไฟออกฝั่งนู้นก็วางหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไง วางหลังคาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอาแคทออกนะครับผม รถ JCB โหวางโครงหลังคาโคตรดีเลยอะดูดิ โอ้โหดูด้วย ดูอย่างดีเลยตอนแรกเป็นแดดนะครับแม่พอเรามาวางปุ๊บสวยเลยอะ โอ้โหหน้ามาขึ้นรถไฟมากยิ่งขึ้นแม่ สวยเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งงานกันเลยครับผม โคตรสวยท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่าโคตรสวยครับโคตรสวยสวัสดีครับแจ๊ผมมาทำงานให้แล้วครับแจ๊
The new waiting area is
ขอบคุณครับแจ๊ตึงดึงดึงโอ้โหมีรถไฟมาจอดทันทีเลย โอ้ออกแล้วเว้ย เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค โอ้โหตอนแรกตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆนะครับพอเรามาสร้างเว็บสวยเลยอะดูดิ โคตรสวยนะครับผม แหมมานั่งรอรถไฟได้นะครับ แล้วทำไมตรงนั้นไม่มีร่มวะผมงงนานแล้วเนี่ยโอ้โหโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรับงานเจนี่โอ้โห งานตรงไหนอีกวะเนี่ย งานทำอะไรอีกวะนะอุ้ย2 ล้านเลยนะ มีพี่คนนี้ งานสร้างน้ำพุมันก็ต้องทำอยู่ดีอะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ สร้างน้ำพุอีกเหรอโอ้มึงบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมรับงานเจนี้ต่อเลยแล้วกันนะ ตรงนี้โอ้โห ค่อนข้างที่จะยาวไกลนะครับปั๊มน้ำมันครับ เดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำมันก่อนโอเค ว้าไปที่ใกล้ที่สุดนะครับ ชูแวบนี่ว้าไปที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมัน ผมก็นึกว่ามันออกทางนู้นได้ไม่ได้นะครับ บึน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 ไป โคตรแรงอ่ะ โคตรแรงเลยท่านผู้ชม โอ้โหแม่งเลี้ยวไม่พ้นโทษทีแล้วกันเด้อ โทษทีละกัน เอ้ย ขอยัดมุดนะ โอ้งานตรงนี้นี่หว่าที่มันอยู่ใน วิดีโอแนะนำอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยอ๋อที่มันอยู่ในวิดีโอแนะนำไง อ๋อตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่เลยที่มันอยู่ในวิดีโอแนะนำอ่ะโอ้โห เอาเว้ยเอาเรื่องว่ะ เอา แท็กเตอร์รถขุดอีกเหมือนเดิมครับไปครับ JCB เหมือนเดิมครับตรงนี้เลยที่มันอยู่ในวิดีโอแนะนำผมรู้แล้วโอ้โห แม่เราก็นึกว่าตรงไหนไงที่แท้ก็ตรงนี้นี่เองแหม ให้ผมงงตั้งนานเนาะ รถไฟเข้าแล้วเนอะ เห็นไหมรถไฟเข้าแล้วนู่นอ่ะโอ้โหยาวมากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูรถไฟหน่อยดิ ผมไปดูรถไฟสักนิดนึงหน่อยดิ รถไฟอะไรวะ ตอนเราทำทำไมไม่เห็นเข้าวะเดี๋ยวไปดูรถไฟก่อน ขึ้นรถไฟได้ปะเนี่ยโอ้โหถ้าเป็น Red Dead ขึ้นรถไฟได้นะแต่อันนี้ขึ้นรถไฟไม่ได้นะครับ ดูรางดูล้อเฮ้ยรถไฟเขาจอดแบบนี้ด้วยเหรอวะถ้าจอดแบบนี้ต้องจอดแป๊บเดียวนะ เขาไม่จอดแบบ เขาเรียกว่าขวางทางเข้าออกแบบนี้นะครับเฮ้ยแล้วมีสองหัวซะด้วย โอ้โหเปลือง นะผมไปเดี๋ยวเราเอารถขึ้นกันดีกว่าไป โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายไปที่งาน วิดีโอแนะนำกันนะครับว่ามันจะคืองานอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นงานสร้าง สร้างอะไรวะ สร้างปั๊มหรือเปล่านะครับผมไปครับทุกคนครับลุย เย้ยไม่ได้ต่อจอไป เฮ้ยอะไรร่วงวะเนี่ย ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิแม่ มีเห็นเขารอเหรอ คนอื่นเขายังรอได้เลย อ๋อเดี๋ยว แท็กเล็กมากอ่ะ เดี๋ยวแคทตามไปนะเดี๋ยวแคทตามไป น่าจะต้องได้ใช้แคทแน่นอนเลยผมดูอย่างทรงแล้วเพราะว่าผมเห็นตอนวิดีโอแนะนำมันลึกมากๆเลย วิดีโอแรกเลยนะครับสำหรับงานตัวนี้ที่ เห็นนะ วิดีโอแรกเลย โอเคปะ โอ้กระตุกมากเดี๋ยวผมจะว้าไปที่ใกล้ๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อ เป็นการประหยัดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเร็วหน่อยดิ โอ้ไม่มีเสียงอ่อนเสียงสูงเลยทางไหนวะ ซ้าย เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่โอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันมีงานที่อัปเดตมามันอยู่ในช่วงประมาณแถวๆนี้แหละ ริมคลองอย่างอะไรประมาณนี้แหละ แต่ผมทำงานหลักก่อน ทำงานหลักให้มันเสร็จก่อนนะครับผม งานหลักที่ตูเกนทำมานะครับที่ไม่ใช่ DLC อ่ะ DLC เป็นโรงเก็บเครื่องบินเดี๋ยวค่อยว่ากัน DLC ที่เป็นรถผมอยากให้มีมากเลยนะครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย ทำงานริมถนนเลยครับ โอ้โหแล้วมันติดอะไรวะเนี่ย มันมึนเอาแล้วมึงจะกลับไปไหนล่ะเอาเฮ้ย แล้วมันจะกลับไปไหนของมันวะเนี่ย ไปดิไปดิคนยิ่งคอแห้งยิ่งหิวน้ำอยู่เนี่ยโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยอ๋อ ไปไปไป นี่ครับถึงแล้วครับผมสึงแล้วครับสึงแล้วสึงแล้วสึงแล้ว แม่ตรงนี้มีร้านอาหารได้ด้วยนะครับ ตบนี่โอ้โหเบรกไฟแลบอ่ะ เบรกไฟแลบเลยเบรกไฟแลบเลย โอเคเดี๋ยวผมรับงานในวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเอา รถลงสักหน่อยนึง เดี๋ยวถ่ายรูปส่งหัวหน้าก่อน อะไรวะเนี่ย ถ่ายรูปส่งหัวหน้าก่อนถ่ายรูปส่งหัวหน้าก่อนนะครับถ่ายรูปส่งหัวหน้าก่อนทำงานข้างปั๊มครับไปเดี๋ยวเอารถลงกันเลยทำงานข้างปั๊มเว้ยเฮ้ยวันนี้นะครับจีครับ โอ้โหลงง่ายซะเหลือเกิน เฮ้ยรถออกหน่อยดิ รถไม่ออกเลยว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมรับงานก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงเช้าๆรับงานเลยละกัน งานนี้ราคา2 ล้าน อ๋อมันเหมือนมันสร้างเป็นร้านแบบคล้ายๆร้านค้าท่านผู้ชมเห็นไหมข้างสร้างคล้ายๆร้านค้าเลยอ่ะ2 ล้านนะครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะโอเครับไป รับไป ตึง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 เอ้าอ๋อ นี่ไงตรงนี้ไงโอ้โหไอ้ปั๊มนี่ก็ปิดเลยอ่ะเฮ้ยไม่ปิดนี่มา สวัสดีครับเจ๊เจอกันอีกแล้วนะเมื่อกี้เจอกันงานรถไฟนะเจ๊นะ
Many commuters and
แหมเจ๊ก็ ทำอะไรอ่ะ โอ้ลอกพื้นดินอีกแล้ว ลอกอีกแล้วเหรอ โอ้ย ผมอาจจะไม่ลอกให้มันหมดนะท่านผู้ชม รถเยอะซะเหลือเกิน ลอกหมดก็โอ้ นานเกิน แต่ลึกมากเลยนะ ลึกมากเลยนะ ถ้าจะลอกหมดจริงๆอ่ะต้องลอกเป็นหน้านะครับลอกแล้วก็กองอ่ะกองกันไว้อ่ะ แล้วก็มาตักใส่น้ำทีเดียว เนี่ยลอกไว้อย่างเงี้ย ลอกอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยลอกอย่างเงี้ยลอกซ้ายลอกขวา แล้วก็ตักใส่ดำไว้แล้วก็ทำเป็นกองไว้ยาวแล้วก็ตักใส่ดำ เนี่ยลอกไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเราก็ถอยหลังไป ถอยหลังไป ถ้าเล่นสองคนก็ อีกคนก็ลอกอีกคนก็ตักใส่ดำนะครับ อีกคนก็ขับรถดำ แต่ว่าต้องลอกช่วยกันสองคันก่อนนะ เราช่วยกันสักสองคันนะครับตักคันนึงก็น่าจะทัน แต่นี่ผมเล่นคนเดียวไง มา เนี่ยครับลอกไปเรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยมันลอกง่ายนะถ้าตั้งบุ้งกี่ดีๆนะ ดูอะไม่ต้านเลยอะ ไม่ต้านเลยนะครับ ลอกง่ายมากลอกง่ายมากท่านผู้ชม ดูดิลอกง่ายมากเลยอ่ะ ลอกง่ายว่ากันไปว่ากันไป ย้ายงานใหม่ครับโอเคครับคนดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันโอ้โหเพลินเลยอ่ะผมลืมเลย โอเคผมลืมเลยอ่ะโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับไม่แหบเพลินจัดครับ